การ์ตูนช่อง PJ ครับ ตอนการต่อสู้ของคุณลุงยากูซ่ากับพนักงานเก็บภาษี และนี่ครับน้องๆ คือการต่อสู้ของคุณลุงยากูซ่ากับพนักงานเก็บภาษี ดูเขาเหมือนไม่ทำอะไรกันเลย การต่อสู้ก็เหมือนไม่ใช่การต่อสู้จริงๆ เพราะว่าเขาเตะไม่โดนกันเลย ส่วนคุณพนักงานเก็บภาษีก็ได้แต่ดึงเงินดึงเงิน ดึงเงินออกจากตัวของคุณลุงยากูซ่า แต่เขาอะรวยมาก เพราะว่าข่มขู่ผู้คนในเมืองซากุระมาเยอะ เลยไม่ได้ผลกระทบ จะดึงเงินเท่าไหร่อะก็ไม่หมดหรอก นี่แน่พี่ก็เลยแอบไปดันหลังของคุณลุงยากูซ่า ให้ไปโดนตัวพนักงานเก็บภาษีซะหน่อย แล้วปรากฏว่าน้องๆครับ เขาก็ต่อยกันจริงๆแล้วครับ ตอนเนี้ยคุณลุงยากูซ่าเข้าไปต่อยเข้าไปต่อยพนักงานเก็บภาษีไม่หยุด ส่วนพนักงานเก็บภาษีก็ไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย นอกจากรำรำรำท่าดึงเงินอย่างเดียว นั่นไง แล้วเขาหันมามองพี่ทำไมเนี่ย พี่ไปทำอะไรให้ ไม่เอาดีกว่า เตรียมอาวุธไว้ก่อน เผื่อมีเหตุร้าย นั่นไง นั่นไง โอ้โห พนักงานเก็บภาษีร่วงลงไปแล้วครับ แล้วมีเงินตกอยู่ด้วยอ่ะ อยากลองเข้าไปหยิบจังเลยว่ามันเท่าไหร่ คุณลุงยากุซ่า ผมขอเดินเข้าไปดูหน่อยนะครับ อย่าทำอะไรผมนะ ผมกลัวแล้ว เออ เออ อ้าว